พี่น้องเอ๋ยอย่าสุไลลืมถิ่มพงพันพี่น้องเก่าอย่าสุละเผาเสือไปหลงย่องผู้เพิ่นดีขั้นเจ้าได้ขี่สร้างกั้งห่มคือพญาอย่าสุลืมชาวนาผู้ขี่ควายค่อนกลา พี่น้องเข้าคนอีสานครับบ่ถิ่มกันครับไปไส กับเลือดอีสานอ่อยต่อย ซอยชมซอยเชียร์กันเด้อพี่น้องเด้อ
ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อครับพี่น้องเด้อ ขอบคุณครับ โอ้ อย่าลืม กดกระดิ่งไว้นำในเด้อครับ เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ มื้อนี้พาพี่พาน้องมาเลือกเอาควายไปเลี้ยงพี่น้องเฮาผู้ใดหาอนาคตพ่อพันธุ์นะครับ หัวใหญ่ๆขาใหญ่ๆนะครับหนังย่านๆย่นๆพี่น้องเฮานะครับ มื้อนี้มีมาให้พี่น้องได้เลือกนะครับทั้งตัวผู้ทั้งตัวเมียพี่น้องเฮาเพิ่นสิเปิดจักตัวนะครับราคาสิเป็นจังไดมาฮู้จักกับเจ้าของเพิ่นสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวครับ
น้องหน่อยจ้า
ที่อยู่ครับ
บ้านกระนวนตำบลกระนวนอำเภอซ้ำสูงจังหวัดขอนแก่นค่ะ
จากรายการเฮามื้อนี้
มื้อนี้เปิดแบงค์2รายการได้
สองรายการนะครับโอ้
จ้า
คุณนะเป็นไดพี่น้องเฮานะครับ เบิ่งหัวเบิ่งแต่หัวแต่เขากับบ่แห้งพี่น้องเฮา เอาเบอร์โทรไปต่อนะครับ
080
080
394
394
9335ค่ะ
9335นะครับเป็นทั้งเบอร์โทรเบอร์ไลน์โทรได้ตลอด24ชั่วโมงพี่น้องเฮามาตัวแรกแหกมันเพิ่นเลยเพิ่นสิฮ้อน
ตัวนี้เป็นนุ่มน้อยค่ะ ลูกชายนครหลวงอายุ14เดือน
ลูกชายเจ้านครหลวงพี่น้องครับอายุ14เดือนเพิ่นสูงเท่าไหร่แล้วเนาะ
สูง138บวกลบค่ะ
138บวกลบเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ได้พอหักอยู่เนาะ
ได้ค่ะได้
หัวใหญ่นะครับขาใหญ่หนังหลายพี่น้องเฮาเบิ่งพุ่นป๊าดได้ยาวพร้อมเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้พุ่นน่ะ เบิ่งหนังเพิ่นนะครับ
เนื้อหนังดี
ลำตัวสี่เหลี่ยมเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้ขาใหญ่ใหญ่ โธ่14เดือนสูง138บวกลบ แม่เพิ่นใหญ่ปานใดเนาะ
เกิดจากแม่150บวก
เกิดจากแม่สูง150เด้อพี่น้องเด้อตัวนี้เพิ่นสิเลี้ยงธรรมชาติอยู่เด้เนาะ
เลี้ยงธรรมชาติได้
เบิ่งไข่เพิ่นพี่น้องเฮา
กินเก่งค่ะเดี๋ยวจะปล่อยกินให้เบิ่ง
นี่นะครับเดี๋ยวจับให้พี่น้องเบิ่งคักๆซะก่อนรอบตัวซะก่อนเดี๋ยวสิปล่อยเล่มหญ้าให้เบิ่งเพิ่นว่า นี่นะครับ เงาหางใหญ่เนาะ
เงาหางใหญ่ค่ะ
เงาหางใหญ่นะครับโอ้ยยังคักเลยพี่น้องครับมาหันขางเบิ่งก่อนนี่ เนี่ยขอดูด้านข้างหน่อยจึ๊ก บ้าลำตัวสี่เหลี่ยมพื้นฐานพี่น้องเฮาเบิ่งพุ่นน่ะ โธ่บ่ธรรมดาเด้อตัวนี้พี่น้องเฮา เท่าไหร่ก็ราคา
เปิด ปีใหม่ค่ะ แบ่งกันไปนาต่อ โปรโมชั่นปีใหม่
เอาโปรโมชั่นปีใหม่เฮา
39,500 บาทค่ะ
39,500 บาทเด้อพี่น้องเด้อนะครับป้าดตัว ลำตัวสี่เหลี่ยมผืนผ้าหนังหนาๆขาใหญ่ๆนะครับหัวกระบาลใหญ่แห้งพี่น้องเฮาตัวนี้ปากใหญ่ดังใหญ่นะครับ โถโถโถตำนี้ได้มีบ่
บ่ค่ะรับประกันตำหนิสากลทั่วไปไอ้
เอาเกิดจากแม่150เด้อพี่น้องเด้อพุ่นน่ะโอ้ยหัวเพิ่นแม่
รูปหล่อคัก
ตาบางยังคักเลยพี่น้องครับ โถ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 แข้งขาใหญ่ตัวนี้พี่น้องเฮาหนังหลวมๆนะครับ
อ้างดี อะ
สีงามมากเด้เนาะ
สีงามค่ะ
โอ้เบิ่งดอกเหล้าเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้นะครับ ผลหลังเขายังพาน อันนี้เลี้ยงธรรมชาติเลยเนาะ
เลี้ยงธรรมชาติค่ะเนี่ย
เบิ่งพี่น้องเฮาพุ่นน่ะ พี่น้องครับสังเกตเบิ่งเด้อควายตัวผู้นะครับตัวเพิ่นสิใหญ่ตัวเพิ่นสิสูงดีนะครับพี่น้องเบิ่งสังเกตเบิ่งลึงเพิ่นนะครับอันนี้บ่แม่นสะดือเขาเอิ้นว่าบ่แม่นสะดือจุนบ่แม่นสะดือไอเป็นน้ำนี่พี่น้องเฮานะครับ
บ่แม่นใส่เดือดจุนค่ะ
อันนี้คือเป็นเขาเอิ้นว่าควายหมู่พันธุกรรมที่มันสิใหญ่ๆนะพี่น้องเฮา
ควายสีใหญ่ไปหนาค่ะค่ะ
ให้พี่น้องสังเกตเบิ่งนะครับลึงเพิ่นสิ ย่อนๆจังหน่อยพี่น้องเฮาแต่ว่าหนังตัวนี้นี่รับประกันว่าหลายพี่น้องครับหนังยังหนาเลยล่ะเด้อพุ่นน่ะ สีกน้ำเต็มพี่น้องเฮาโอ้เงาหางไหม โพดโพตำนี้บ่มี
บ่ค่ะบ่มีตำหนิค่ะ
ส่งฟรีให้ อีสานบ้านเฮาคือเก่าเนาะ
ส่งฟรีสาร
แต่ว่าส่งได้ทั่วไทยบ่
ส่งได้ค่ะ
ส่งได้ทั่วไทยเนาะ
แม่นค่ะขั้นไก่จักน้อยกะโทรคุยกันค่ะรถคาราค่ะ
จังคุยกันเนาะ นะครับเดี๋ยวค่ารถกันแบบใดก็จังว่ากันเนาะ
จ้า
ไปเบิ่งตัวต่อไปเลยเฮา บาดคักอีหลีเด้พี่น้องเฮาเบิ่งได้
เอายืนร้อยๆแถวลูก
เบิ่งพี่น้องเฮา อัตลักษณ์ดีนะครับเรียบใหญ่บักอย่างคักเลยพี่น้องเฮามีแต่หมองใหญ่ๆตัวนี้ โอ้แต่มันเจ้าของเก่าเพิ่นเลี้ยงติดหัวอาหารดีๆนี่ สัตว์ไปใครแล้วพี่น้องเฮานี่พุ่นนะป๊าดอันนี้ยังเห็นกระดูกสวงสวาบเต็มอยู่นะครับพุ่น แต่ว่าหนังหลายพี่น้องเฮา เอาปีหน้าเอาพี่น้องครับ สุดเลาะสุดเลาะ
มาลูกครับ
เอาพี่น้องเฮามาเบิ่งตัวที่สองของรายการนะครับป๊าดตัวนี้ไหมตัวผู้ตัวเมียนี่
ตัวเมียค่ะ
โอ้เขาก็คือตัวผู้แท้ หัวใหญ่คักนะครับ แม่สาวเนาะ
แม่สาวค่ะ
แม่สาวนะครับได้เฉียวไปครับ
บ่ทันได้เขียวไอ้ฟันน้ำนมอยู่ค่ะ
สาวฟันน้ำนมเพิ่นสูงเท่าไรนอ
สูง148บวกลบค่ะ
โอ้โหโถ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 พี่น้องเฮาป๊าดหน้าตา ให้ว่าเป็นควายตัวเมียที่หน้าตาหล่อนะครับตัวนี้ หน้าตาหล่อมากนะครับหัวใหญ่เขาเปิดกว้างนะครับใบหูพี่น้องเฮาบ่แม่นใบตองสาดด้วยเนี่ยอันนี้ใบตองกรุงด้วยเนี่ย <laughs> ขาวจานพานนะครับ โอ้คักขนาดเลยพี่น้องครับแข้งใหญ่ขาใหญ่กระดูกดีลูกไผนอ
เป็นลูกสาวกล้วยน้องบัวค่ะ
โอ้ ลูกสาวป๋ากล้วยน้องบัวพี่น้องเฮา
มีเอกสารด้วยค่ะนี่โตเพิ่น
เอกสารมี
แมนค่ะ
โอ้สาวฟันน้ำนมนะครับอายุเพิ่นเท่าไหร่ก่อนเหรอ
อายุ2 ปี 4 เดือนไอ้
2 ปี 4 เดือนนะครับสาวฟันน้ำนมพี่น้องเฮา
จ้ะ เพิ่นผสมให้แล้วผสม
โทษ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 
บิ๊กอุทัยไว้วันที่4ผ่านรอบค่ะ
วันที่4ปีหน้านี่
แม่นค่ะปีหน้า
<laughs> เว้าคือไก่เด้อพี่น้องเด้อนะครับเว้าคือไก่วันที่4 มกรานะครับปี69นี่ล่ะพี่น้องเฮานะครับ เพิ่นสิผ่านรอบเนาะ
แม่นค่ะ
ผสมบิ๊กอุทัยเนาะ
จ้า
โอ้แต่ค่าน้ำเชื้อกับผมก็ว่ามันแพงกว่าหมู่นี่ในชั่วโมงนี้นะครับ นี่โอ้ คักว่าพี่น้องเฮานะครับสวยๆเลยเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้ อ่ะด้านข้างมา ด้านข้างมาเลย เบิ่งอัตลักษณ์เพิ่นพี่น้องเฮานะครับ โอ้แข้งขาโอ้กระดูกกระเดี่ยวใหญ่ปานตัวผู้พี่น้องเฮา
กระดูกกระเดี่ยวใหญ่ค่ะนี่
พูดนะปาดตัว เป็นใดได้การบ่พี่น้องครับ เงาตัวนี้เนาะ ได้เงาได้ขาใหญ่กระดูกกระเดี่ยวใหญ่หัวใหญ่
ได้ยาวขาใหญ่
ลูกสาวกล้วยน้องบัว
เหมาะสำหรับเป็นแม่พันธุ์
2 ปี 4 เดือนนะครับสาวฟันน้ำนม สูง148บวกลบนะครับเพิ่นผสมบิ๊กอุทัยแล้ว ไว้ให้แล้วนะครับวันที่4
แม่นค่ะ
มกราคม 69นะครับสิผ่านรอบพี่น้องเฮา หางเลิกลามดีนะครับ ให้ว่าเป็นควายกับเพิ่นกับเป็นควายถือว่าเป็นสาวหน่อยอยู่เนาะ
จ้า
เป็นสาวหน่อยอยู่เด้อพี่น้องเด้อนะครับว่าอะไรเป็นสาวใหญ่เป็นสาวหน่อยอยู่บ่เป็นฟันน้ำนมนะครับเนี่ย เพราะว่ากระดูกกระเดี่ยวนี่โพดแล้ว มาหันถ่ายเบิ่งจังหน่อย มา
เป็นสัตว์แล้วเพิ่นเลยอยากผสมค่ะอดบ่ได้
เพิ่นโอ้บ่ได้ <laughs> ธรรมดาบ้านเฮาเพิ่นว่าได้ลูกไว้เท่าใดแห่งดีจังท่านได้ใส่เงินเพิ่นว่า
มาพี่ลูกมา
นี่นะครับ โอ้ครับครับครับ
เอาถ่ายเพิ่นเบิ่งกัน
ตัวนี้นี่150นี่สิฟันน้ำนมอยู่นี่เนาะ
150บวกนี่ก็สิบ่ฟันน้ำนมอยู่ติไอ้
เบิ่งแน่บ่เพิ่นโครงสร้างเพิ่นยืดดีอยู่ไหม หนังหลวมคือกันเนาะ
หนังหลวมค่ะ
หนังหลวมคือกันพี่น้องครับเบิ่งพุ่น โอ้
ปล่อยมันโลดปล่อยโลด
ยเงาหางยางใหญ่นะครับเล็บเลือบดีต้นตัวลำชิงดี เท่าไหร่แบงพี่แบงน้อง
เปิดไว้ 59,500 ค่ะ
เอาว่ามันสิว่า6-7 หมื่น
<laughs> โปรโมชั่นปีใหม่ไอ้ 9,500 บาท
59,500 บาทพี่น้องเฮานะครับ โอ
หมานแล้วมามือนี่
้ โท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 มาเอาไปเลี้ยงเด้อพี่น้องเด้อนะครับราคาเกษตรกรจับต้องได้พี่น้องเฮานะครับ
เล็บดีค่ะเล็บดี ยกดี
ซื้อควายน้อยก็บ่ฮู้จักว่ามันสิใหญ่บ่ใหญ่ส่ำใดนะครับแต่ว่าอันนี้ใหญ่แล้ว ใหญ่เห็นแล้วพร้อม นี่โครงสร้างดีพร้อมกระดูกกระเดี่ยวดีพร้อม เบิ่งในเปียง
โอกาสนี่คิดว่าสิมีด้วยเป็นนิ่งๆเป็นหีหุดได้ไหม
แน่นอนพี่น้องเฮานะครับพุ่นน่ะ
ยกดีค่ะ
หน้าตาปันตัวผู้พี่น้องเฮา
หน้าเขางาม
โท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 แน่นอนบ่พี่น้องครับตำนี้เดี๋ยวมีบ่
บ่ค่ะรับประกันตำหนิสากลทั่วไปเลยค่ะ
เอารับประกันตำนี้ให้นะครับท่องไปรุ่นเอานะครับแต่ว่าเพิ่นเป็นลูกสาวกล้วยน้องบัว
ท่องไปรุ่นเอาค่ะ
แล้วก็ผสมกับบิ๊กอุทัย สาวฟันน้ำนมสูง148บวกลบนะ
จ้า
2 ปี 4 เดือนนะครับกระดูกแข้งขาใหญ่พี่น้องมึงอัตลักษณ์คนเด้อตาแต้มนะครับแก้มจ้ำข้ออ่องใส่ถุงน่องขาวนะครับกำไลหน้าหลังมีครบเลยเล็บดิปันตัวผูพี่น้องเฮาหัวปันตัวผูผมเห็นตอนแรกผมนึกว่าตัวผู <laughs> โอ้ตัวนี้ไหม
ยกดี
โอ้เลี้ยงดีๆนี่แม่พันธุ์สันดีดีพี่น้องเฮาเนี่ยคุณโอ้ยยกเฉิดดีหัวเบานะครับสวยตำนี้บ่มี
บ่ค่ะบ่มีตำหนิค่ะ
ส่งฟรีให้อีสานส่งได้ทั่วไทยเนาะ
จ้า
นะครับเนี่ยแน่นอนบ่
500 บาทค่ะ
59,500 บาทนะครับเป็นราคาเปิดราคาห้อง
แม่นค่ะ
ต่อรองเอาแลกเปลี่ยนได้ปะ
แลกเปลี่ยนได้คือเก่าค่ะ
แลกเปลี่ยนได้ทุกตัวเนาะ
แม่นค่ะแลกเปลี่ยน
แลกเปลี่ยนได้ทุกตัวได้พี่น้องเด้อ
แลกเปลี่ยนตืม
นี่ ไผสิตื้มไผก็คุยเอา
จ้า ไทย
<laughs> พิจารณาเอาพี่น้องเฮาพูน โอ้คักตัวนั้นบ่ขายติ
ตัวนั่น ใกล้ได้กินน่องแล้วเดือนหน้าก็สิได้กินน่องแล้ว
โอ้ โอ้อยากกินน่องซะก่อน
<laughs> แม่น
<laughs> ขอกินน่องซะก่อนพี่น้องเฮาตัวนี้ขอกินน่องซะก่อน
ตัวนั้นแม่ท้องครับ
เอา
ผู้เฒ่าว่าจะเอาไว้ทะรุ่นพนะผสมเพชรสยามไว้
ทองแก้แล้ว โอ
9 เดือน้แล้ว
โอเคเอาพี่น้องเฮามักตัวใดนะครับสนจิตสนใจตัวใดให้พี่ให้น้องโทรมาสอบถามนะครับพูดคุยต่อรองกับเจ้าของเพิ่นพี่น้องครับ ยกนี่มีราคาพิเศษว่าถ้าพี่น้องเพิ่นมักยกนี่
ได้ค่ะอ้ายได้
ถ้ายกเด้อพี่น้องเด้อนะครับเพิ่นมีราคาพิเศษให้ก็โทรมาคุยเอาเลยพี่น้องครับเนี่ยแม่สาวฟันน้ำนมใหญ่ๆนะครับโครงสร้างดีๆสวยๆ เอามาเบิ่งตัวจริงอยู่บ้านยังก่อน
บ้านกระนวน ตำบลกระนวนอำเภอซำสูงจังหวัดขอนแก่นค่ะ
อีกรอบนะครับเบอร์โทร
080
080
394
394
9335ค่ะ
9335นะครับเป็นทั้งเบอร์โทรเบอร์ไลน์โทรได้ตลอด24ชั่วโมงพี่น้องเฮานะครับมาเบิ่งตัวจริงนะครับเนี่ยแน่นอนบ่ อู้มีตัวคักเด้อพี่น้องเด้อเอาปล่อยกินหญ้าเบิ่งธรรมชาติเบิ่ง
มันหน่อยๆโตให้เบิ่งคักๆกินดีค่ะ
ปล่อยกินหญ้าธรรมชาติเลยเพิ่นฮ้อนแล้ว โอ้เล่มหญ้าดีพี่น้องเฮาไอ้นั่น มึงเนี่ยป๊าดโธ่ บ่เงยจักเทื่อนะครับแต่เพิ่นปล่อยเชือกลงไปนี่ บ่ถึงบ่เงยจักเทื่อนะครับ นี่ตัวมันสิใหญ่ไปหนามันเลี้ยงง่ายๆแบบนี้พี่น้องเฮานะครับกินบ่เลือกเบิ่งเนี่ย
เรียกโตเลยค่ะนี่
เบิ่งเนี่ยเพียงพี่น้องเฮาเบิ่งเพิ่นกินธรรมชาติได้พี่น้องเฮาเนี่ย โอ้แน่นอน จับใส่กันเบิ่งนะ จับใส่กันได้ปะ นี่พี่น้องเฮานะครับ มายกเอาเนี่ยมายกเอามายกเอาเลยพี่น้องครับนี่ พุ่นน่ะ
มาอยู่เก่าค่ะบ่ถึงแสน
โอ้ บ่ถึงแสนพี่น้องเฮา ได้2ตัวนะครับใหญ่ๆพี่น้องครับนี่
สองรุ่นสามค่ะนี่
พุ่นเอาไปรุ่น3หัวใจนะครับ โอ้แน่นอนบ่
นี่จะโตใหญ่ๆ
ปะโถบ่ธรรมดาเด้อพุ่นน่ะ โอ้ไอ้น้อยนี่กระดูกใหญ่ครับเนาะ
ใหญ่ค่ะใหญ่
พุ่นน่ะกระดูกใหญ่ถ่วมใหญ่เลยพี่น้องเฮาโอ้แน่นอนบ่ โถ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  มันบ่หลายตัวพี่น้องครับให้เบิ่งคักๆนะครับเพื่อง่ายต่อการตัดสินใจนะครับ
ให้เบิ่งคักค่ะ
ให้พี่น้องได้พิจารณาเอาถ้าเถื่อผู้เพิ่นอยู่ไกลบ่ได้มาเบิ่งตัวจริง
ขาใหญ่บักคักเอ็น
เบิ่งได้เพียง แน่นอนเถอะวะ โอ้ให้ลูกดีเนาะนครหลวงโปรโมชั่นเนี่ยเนาะ
ให้ลูกดีค่ะ
<laughs> ปานนักมวยพี่น้องเฮานะครับ เอื้อยพวกน่ะหัวบักไงเลย
หัวใหญ่อีหลีค่ะ
โอ้หัวใหญ่ดังใหญ่หูเชื่องพร้อมตัวน่ะ
หู
อ้วนน่ะโอ้ได้การได้การหนังบักย่างหนานะครับ โอ้ไอ้นี่สิเลี้ยงง่ายให้ก็ได้พี่น้องเฮานี่กินหญ้าบ่เงยจักเตียนะครับอันคนว่างเสียกมันหากินเพิ่นว่า
เอาไปคุ้มฝูงค่ะ
โอ้คัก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  นี่เอามักตัวใดยังโทรมาหาเจ้าของเพิ่นพี่น้องเฮานะครับ มักแยกก็แยกเอานะครับมักยกก็ยกเอาแต่ว่าถ้ายกนี่มีเพิ่นสิมีราคาพิเศษให้นะครับ
จ้า
พิเศษให้เลยพิเศษให้เลย นี่ เป็นไดพี่น้องเฮาเนาะจุบกันก็ได้ติ
<laughs> มันอยู่นำกัน ไปลูกไป
เป็นไดพี่น้องครับ งามๆเลยเอา มาเลยมาจัดเอาเลย มาจัดเอาคูไปเลย
จัดคู่ไปเลยค่ะเนี่ย
จัดเอาคูไปเลยปูน แน่นอนแข้งใหญ่ขาใหญ่ ต้นตัวลำชิงดีหมดทุกตัวทั้งตัวผู้ตัวเมียนะครับ มันว่าหลายตัวพี่น้องเบิ่งครับพิจารณาเอา นี่ สุดยอดสุดยอด เอาขอบคุณพี่น้องที่ติดตามเราชมโดยดีเสมอมานะครับสำหรับมื้อนี้พอไว้สำหรับสักก่อนพี่น้องครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ